ก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
สงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมมือกับกระทรวง ไอ ซี ที จัดโครงการฝากบ้านไว้กับตาอัจฉริยะที่มีความพิเศษคือการนำกล้อง ซี ซี ที วี มาติดตั้งที่หน้าบ้าน โดยเจ้าของบ้านสามารถเช็คความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือบนเครือข่าย สามจี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตามกับพลตำรวจตรีอนันต์ศรีหิรัญ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับท่านรองสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองสวัสดีค่
สวัสดีครับท่านอนัน
สวัสดีครับ
ะ
ต์นะฮะวันนี้มาพร้อมกับโครงการฝากบ้านไว้กับตาอัจฉริยะและนี่นะครับ
ดิฉันช่วยถือค่ะค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง
แท็บเล็ตเพื่อที่จะทำอะไรฮะท่าน
อันนี้ก็คือ สมมุติว่าเรามีแท็บเล็ต
ครับ
ที่จะดู ซี ซี ที วี ที่บ้านเรา
เราโหลดแอปลงมาแล้วเรียบร้อยแล้วอ่า
ใช่ครับ ครับครับ อันนี้
ก็จะดูในนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ดูได้ครับ
เอ
คือ
อ
ปกติแล้วในบ้านที่มีความพร้อม
ครับ
นะครับก็คือติดตั้ง ซี ซี ที วี ปัจจุบันนี้ก็หลายๆบ้านแล้วมีจำนวนมากครับ
อืม อ่าหลายบ้านมีฮะ
ที่ว่าจะดูความเคลื่อนไหวในบ้านของตัวเอง
ค่ะ
ซี ซี ที วี ในบ้านตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
กล้องวงจรปิดในบ้านตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่กล้องวงจรปิดตามถนนตามอะไรนะฮะ
อันนั้นไม่ได้ครับอันนั้นไม่ได้ครับครับ
ไม่ได้ อ๋อนี่เชื่อมต่อขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้
ครับ
โอ้โห
ซึ่งอีกอีกอีกแอปหนึ่งก็ลงในนี้ได้ด้วยคือหมายว่าคือลง
ได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยถือช่วยถือ
ลงได้ทุก ทุก gadget ใช่
ครับ
ช่วยถืออ่า
ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
ลงมือถือก็ได้
ครับ
พวกนี่ฮะสมาร์ทโฟนนะฮะแต่ส่วนบ้านที่บ้านที่ไม่ได้ติดไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
ครับ ครับ ครับก็ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผบตรเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้ประสานกับทางกระทรวง ไอ ซี ที ครับ
อืม
เริ่มโครงการตาอัจฉริยะ
ครับ
ในโครงการฝากบ้านกับตำรวจของปีนี้
ครับ
นะครับก็โดยไปเริ่มที่สน.โชคชัยครับ
อืมเพราะว่าตอนนั้นหมู่บ้านเยอะสุด
ไปเริ่ม ครับ
ใช่ไหมฮะสน.
ใน
โชคชัย
สถิติครับการฝากบ้านของทุกปี
ปรากฏว่า
สน. โชคชัยฝากสูงสุดครับสถิติสูงสุด
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะอะไร
ก็ในย่านนั้นมีหมู่บ้านแล้วก็มีประชากรหนาแน่นต้องบอกงี้ครับ
ประชากรหนาแน่น ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าท้องที่สนนั้นเนี่ยขโมยเยอะนะไม่ใช่นะ
ก็
หรืออนุมานเอาได้
อาจจะ อ่าก็ก็คิดได้หลายอย่างครับ
คนเยอะขโมยก็อาจจะเยอะตาม
ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ประชาชนเชื่อมั่นตำรวจ
ก็ล่าสุดที่น้องใบเตยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่
อ่าน้องใบเตยอา
น้องใบเตยวันนั้น
ครับใช่
สยาม
วันนั้นคุณใบเตยก็ไปร่วมแถลงข่าวด้วยใช่ไหม
ถ้าเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยครับปีนี้
เข้าร่วมโครงการด้วย
อ๋อ
ก็ฝากบ้านด้วย
อืม
แล้วก็ทาง
เออ
ไอ ซี ที ก็ไปติดกล้อง ซี ซี ทีวี
อ่าโอ้โหนี่นะฮะ
ที่บ้าน ด้วยครับ ครับ
คือคือถ้าเราอยากมีเราต้องไปแจ้งที่ตำรวจสนพื้นที่บ้านเราหรือไปแจ้งที่กระทรวง ไอ ซี ที หรือแจ้งที่ใครก่อนคะท่าน
หมายถึงว่าจะเข้าร่วม
ใช่ใช่ค่ะ
โครงการ
โครงการโครงการอัจฉริยะนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ตอนนี้เป็นโครงการนำร่อง
ครับ
ค่ะ
ทำที่สน.โชคชัยแห่งเดียว
อ๋อเลยฮะ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ โครงการ ฝากบ้านกับตาอัจฉริยะนี่นะฮะ
ครับ
กับสน.โชคชัย
ครับ
อ๋อ
และ
บ้านผมอยู่สน.นี้
อ๋ออะไรครับ
ที่ลาดพร้าวเนี่ย
แล้วไม่บอกครับจะได้เข้าร่วม
สน. โชคชัย
ทำไม
บ้านผมไม่ไม่ได้ไปไหนคนอยู่เยอะเยอะเกิน
อ๋อ อะไรครับ
เจียวจ้าวทั้งวัน
ครับครับ
ก็คือก็คือถ้าสนใจก็เฉพาะที่สนโชคชัยก็ไปแจ้งที่สนได้เลยว่าอยากเข้าร่วมโครงการนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
ซึ่งพอไปบอกสนโชคชัยเสร็จแล้วเนี่ยยังไงคะ
ทางกระทรวง ไอ ซี ที เขาก็จะมาติด ซี ซี ที วี ให้
แล้วแล้วเราจะได้ติดกี่ตัวคะท่าน
โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยติดไปแล้วเก้าตัว
ติดไปแล้วเก้าตัวอืม
อืม
นะครับก็ก็อาจจะเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วแต่
อืม
ทางกระทรวง ไอ ซี ที จะสนับสนุนได้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ครับ
คนเขาก็แห่ไป
เออคนท่าทางจะ
ก็
จะ
เยอะนะ
ก็ต้องบอกว่าตตอนนี้มีขีดจำกัดก็คือเพิ่งจะเริ่มโครงการครับ
มีจำนวนกล้องพอเหรอฮะ อ่า
อ่าค่ะ
ซึ่งต่อไป
ใครฝากเร็วได้เร็ว
ครับครับซึ่งต่อไปเนี่ยทางกระทรวง
เออ
ไอ ซี ที เองเนี่ย แล้วก็ทางผบตรเองเนี่ยก็จะประเมินโครงการนี้
ครับ อืมอืม
นะครับ ว่าเกิดประโยชน์มีประสิทธิภาพในการป้องกันอาชญากรรมได้เป็นอย่างดี
อืม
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 นะครับซึ่งทางกระทรวง ไอ ซี ที เองก็จะสนับสนุน
อืม
ก็คือจะเพิ่มงบประมาณในการติดกล้อง ซี ซี ที วี อันนี้
หรือว่า
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดมีกล้องจำนวนจำกัดเนี่ยเราติดไว้ตรงปากซอยอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยฮะ
ใช่ครับก็เป็นโครงการหนึ่งซึ่งทางบชน.กองบัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ย
ติดไว้ ครับ ครับ
ก็ได้สำรวจจุดล่อแหลมแล้วประมาณ สี่พัน กว่าแห่ง
โอ้
ซึ่งกำลังของงบประมาณนะครับเพื่อจะติด
อืม
ซี ซี ที วี เช่นเดียวกันเมื่อเราติดแล้วเนี่ยเราก็จะมีศูนย์ควบคุม
อืม
แล้วก็จะดูได้ทุกจุดเช่นเดียวกันในกรณีนี้
อืม อื มอ๋อเนี่ยฮะซึ่ง
ครับครับ
ส่วนส่วนท้องที่อื่นที่ไม่ใช่สน.โชคชัยก็โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ครับ
เหมือนเดิม
ยังมีอยู่
เหมือนเดิมครับยังมีเหมือนเดิมครับ
ใช่ไหมฮะ ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ
ครับเพียงแต่ว่าเมื่อท่านมีความประสงค์จะมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดท่านก็โทรศัพท์ไปที่สน.ในบ้านที่ท่านตั้งอยู่
ครับ เออ
แค่นั้นเองครับ
เออ โทรศัพท์ไปก็ได้ใช่ไหมฮะ
แค่โทรศัพท์ครับ
อ๋
อืมแจ้งชื่อบ้านเลขที่ที่อยู่ไป
อ
เขาก็จะตำรวจก็จะสอบถามบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ที่ไหนจะไปไหนไ
เรียบร้อย
อืมอืม
ปกี่วันนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวก
อืม อ่าเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็จะให้คำแนะนำต่างๆนะครับเช่นก่อนจะออกจากบ้านก็ปิดประตูอะไรบ้านให้เรียบร้อย
อืมอืม
นะครับปิดน้ำปิดไฟปิดแอร์
อืม
นะครับรวมทั้งให้คำแนะนำว่าทรัพย์สินที่มีค่าราคาแพงก็ไม่ควร
ไว้ไว้ที่
ถูกต้อง
ที่จะเก็บไว้
บ้าน
เออ
ครับครับ
อืม
เออนี่แหละฮะก็นี่ฮะเห็นความเสียสละของตำรวจในช่วงเทศกาลสำคัญนะฮะคือไม่ได้ไปเที่ยวไหน
ครับ ครับ ครับ
ต้องทำงานหนักกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
และโครงการฝากบ้านกับตำรวจเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ถือว่าประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพครับปีนี้เป็นปีที่สิบสองแล้วครับ
ปลอดภัย เยี่ยมมาก นะฮะ
โอ
โอ้ฮะ
้
เราฝากบ้านไว้กับตำรวจตำรวจฝากบ้านที่ใครอะคะ
เราเริ่มมา ตำรวจก็ต้องช่วยตัวเองครับ
<laughs> นี่ผมมีตัวอย่างให้ดูอันนี้คือ
ไหนฮะ
ซี ซี ที วี ที่บ้านท่านเอง
ครับ
แล้วแล้วก็เข้าโครงการตาอัจฉริยะด้วยบ้านท่านรองเลย
บ้านท่านรองเลยฮะกล้องจับมานะฮะนี่นะฮะ
นี่
นี่ภาพภาพเลยนะฮะ
ภาพอันนี้คือคือ real time ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะท่าน
นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ real time เลย
อันนี้
มีกล้องทั้งหมดแปดตัว
โอ้โหค่ะ
ครับ
เวลาถ้าใครไม่อยู่บ้านตำรวจจะดูดูให้ตลอดเวลา
คือถ้าเกิดท่านต้องการให้ตำรวจช่วยดู
อืม
ท่านก็มาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็โหลดแอปให้ตำรวจ
อืมอ๋อ
อืม
แล้วก็บอก username อะไรรายละเอียดก็จะ
หรือเราดูเองก็ได้
ดูตำรวจส่วน
ตำรวจดูได้เราดูได้
ใช่ครับใช่ครับเจ้าของบ้านนี่ดูได้อยู่
ค่ะ
สมมติเราไปเราไปต่างจังหวัดก็ให้ตำรวจช่วยดูตลอดเวลาเลย
แล้วครับ ใช่ครับเพราะว่าตำรวจอยู่บ้านอยู่ในพื้นที่เนี่ย
อืม
เกิดเห็นเหตุการณ์มีอะไรที่ผิดปกติตำรวจก็จะไปตรวจสอบได้เลย
อืม
อ่า
นี่ติดไว้ทั้งหมดแปดตัวเหรอคะ
นี่แปดตัว
ครับที่บ้านผมเอง
บ้าน
ค่ะ
ครับครับ
ท่านกี่ไร่เนี่ยมันใหญ่มากเลยอะ
<laughs> ไม่ใหญ่ครับ
นี่ในห้องครัว
คุณคุณโจคุณกนกไม่
หลายๆจุดครับหลายๆจุดครับ
ไม่ดูอะไรเหมือนดิฉันเลยดิฉันก็เอ๊ะเมื่อกี้ผ้าแห้งแล้วมั้งคะท่านเก็บก่อนไหมคะ
เออ อันนี้อันนี้บ้านเดียวเลยฮะถ้ามีบ้านเดียวใช่ไหม
บ้านเดียวครับบ้านเดียวครับครับ
แล้วใหญ่มากเลยอ่ะ ยังไม่ซ้ำภาพเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นบ้าน
สุดยอดเลยอ่ะ
แปดตัวนี่หน้า
เรานะ
คือ
สองตัวจบ
บ้าน
คือผมไม่ประมาทนะครับ
นี
น่
เราถึงแม้ผมเป็นตำรวจเราก็ติดไว้ทุกๆจุดที่เป็น
ี่
อืม
หนึ่งทางเข้าทางออกนะครับจุดที่เราควรจะเป็นจุดอับที่เราควรจะเห็น
ใช่ เพราะจริงๆอ่ะท่านไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยท่านก็ออกมาทำงาน
ก็ต้องดูแลใช่
ใช่ครับ
แล้วท่านพูดถูกนะท่านไม่ประมาทถ้าเกิดบ้านท่านรองอนันต์โดนยกเขาเนี่ยโอ้ตาย
เรื่องใหญ่นะเนี่ย เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
ที่สำคัญหน้าเนี่ยหน้าเนี่ย ตายเลยฮะ
ครับครับ
ทรัพย์สินไม่เท่าไหร่ทรัพย์สินไม่เท่าไหร่
ไล่คนไอ้ ตีนแมวที่มาขโมยนะมึงต้องตาย ต้องตามจับมึงให้ได้
ครับครับ
โอ้โห
นี่แหละครับก็มีประโยชน์คือถ้าก็ขอ นำเรียนว่าทุกบ้านนะครับหรือว่าทุกท่านที่ที่มีความสามารถ
ครับ ครับ
ที่จะติดตั้ง ซี ซี ที วี ที่บ้านท่านเองได้เนี่ยก็ควรทำครับ
อืมอืม อืม
อืม
แล้วก็หนึ่งเพื่อความปลอดภัย แล้วก็สองท่านก็เนี่ยอย่างบ้านผมนอกบ้านก็สามารถมองเห็น
อันนี้นอก
อืม
คนผ่านไปมาเคยมีเหตุคนวิ่งราวแถวๆใกล้ๆบ้านตำรวจ
บ้าน
เราช่วยเขาได้
เองก็ก็ก็มาขอดู
ช่วยได้
อ๋อ
ซี ซี ที วี
โอ
ว่า
้
มีรถผ่านอะไรจังไหนที่เนี่ยเนี่ยดูครับตามในภาพ
อ่าอันนี้คือสดเลย
ย่านไหนท่านโทษย่านไหนบอกด้วย
บ้านผมอยู่ประชาชื่นครับ
ประชาชื่น
ครับ
อย่าแหยมนะเว้ยเฮ้ยประชาชื่น อย่าแหยมนะฮะนี่นี่แปดตัวนะฮะดูดูทั้งชุมชนเลยอ่ะทั้งซอยอ่ะ
ครับ
แต่ย้ำว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตาอัจฉริยะเนี่ยเฉพาะนำร่องเนี่ยสนโชคชัยก่อน
ครับผมครับครับ
สนโชคชัยก่อนนะฮะ
ครับครับ
อ่า
แล้วท่านท่านจะติดกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่แพงนะผมว่าหลักพันก็ได้แล้วนะฮะ
ไม่แพงครับไม่แพงครับ ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งภาพจะออกมาเหมือนกันถ้าเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้คือใช้แค่ใน
นี่นี่นี่ของสน.โชคชัยให้ดูเป็นตัวอย่างอ่าเนี่ยครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ๋อฮะ
อันนี้ผมก็จะดูได้เนี่ยบ้านที่เข้าร่วมโครงการครับผม
นี่ฮะ
อ๋อ
ครับ
โอ้โหนะ
อันนี้คือฐานนี่คือกล้องที่จับอยู่หน้าบ้าน
เนี่ย ใช่ครับใช่ครับบ้านที่เขาฝากแล้วก็เข้าร่วมโครงการอันนี้
อืม
อืม
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปรากฏเป็นจอภาพอยู่ที่สถานีตำรวจโชคชัย
อืม อืม
อืม
ซึ่งตำรวจจะนั่งดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ
ทั้งเก้าตัวที่เข้าร่วมที่ที่ติดตั้งแล้ว
มีอะไรผิดปกติ
อืม
ก็นั่งดูอยู่ตลอด
เนี่ยไปได้เลย
ครับรวมทั้งดูด้วยตำรวจไปตรวจหรือเปล่าไปตรวจแล้ว อ้าวทำไมรีบกลับอ่ะอยู่เฝ้าหน่อยอะไรเงี้ยสามารถสั่งได้ทันที
เออ เออโอ้โห
เอ๊ะถ้าแล้วมันมันย้อนดูได้ไหมคะคือหมายถึงว่ามันบันทึกเอาไว้เพื่อกรณี
เอาบันทึกไว้ได้ได้ได้ครับได้ครับก็คือเหมือนปกติเพียงแต่นี้พิเศษที่ว่า
ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
มาอยู่ที่สถานีตำรวจและตำรวจนั่งเฝ้าให้ตลอด
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มอนิเตอร์ไปเลย
ใช่ครับ
เลย
ตรงนี้
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
สำคัญอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
นี่นะฮะ
ซึ่งเอ๊ะ
ครับ
เออ
มีมีในกรณีที่เรายังไม่ได้อยู่ในสนโชคชัยนะคะในกรณีที่ยังไม่ได้ติดทั่วทุกพื้นที่มีแบบสถิติให้เราบอกเราได้ไหมคะว่าเวลาส่วนใหญ่เขามาขโมยเนี่ยเขาจะเลือกช่วงไหน
ครับ
ลักษณะบ้านแบบไหน
อ๋อ อ๋อ คนร้ายเนี่ยไม่เลือก แต่สิ่งที่มันมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับ
อืม อืม
สมมุติว่าปกติที่ไม่ใช่ช่วงช่วงเทศกาล
ครับ
คนร้ายเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมหลายๆอย่างเช่นเขาจะไปสังเกตดูในย่านนั้นใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับบ้านนี้ออกจากบ้านทำงานกี่โมงกลับกี่โมง
เออ
อืม
อย่างเงี้ยครับเมื่อเขาเห็นออกรู้พอออกจากบ้านปุ๊บเขาก็เข้าบ้านอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
หรือในช่วงเทศกาลเนี่ยเขาก็อาจจะไปเดินเคาะบ้าน
กดกริ่ง
หรือ ใช่ครับไปกดกิ่งมีคนอยู่ไม่ไปนั่งเฝ้าเอ๊ะบ้านนี้ปกติออกเช้า
ค่ะ
วันนี้ไม่เห็นมีออกเลยเงียบสองวันแล้วอ่าแสดงว่าไม่อยู่บ้าน
อืมอืม
ไม่อยู่บ้านแน่นอนอืม
อะไรเงี้ย เขาก็จะไปดูสังเกตพฤติกรรมต่าง
ส่วนส่วนใหญ่คนที่
อ่า
ๆครับ
จะเข้าไปจะยังไงต้องเฝ้าดูก่อนไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ไปเดินทะเลอะทะล่าเพิ่งมาซอยนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ก็อันนั้นน้อยมากก็ก็อาจจะมีบ้างคนร้ายเนี่ยประเภทสมุสมะมา
อืมอืม
มาถึงก็พรวดพลาดเข้าเลยซึ่งก็มีบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่โดนก็อาจจะเป็นอย่างนี้
เข้าเลย อื ม
เอ๊ะบ้านบ้านที่ดูใหญ่ดูรวยอะค่ะดูมีเงินเนี่ยโดนมากกว่าไหมคะ
ก็ มีเปอร์เซ็นต์สูง
อืมดีนะบ้านเราดูจน
อืม
ท่านถึงแนะนำท่านรองถึงแนะนำว่ายังไงทรัพย์สินมีค่าถึงท่านฝากบ้านไปแล้วเนี่ยทรัพย์สินมีค่าก็ไม่ควร
<laughs> ครับ ครับ
ไว้ที่บ้าน
ใช่ครับใช่ครับครับ
นะฮะไม่ควรไว้ที่บ้าน
ครับ
จะไปเก็บไว้ที่แบงก์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ครับ
จะดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับเพื่อความไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัย
นะฮะ ย้ำย้ำนะฮะว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตาอัจฉริยะนั้นก็ที่
สน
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 โชคชัย
โชคชัยครับ
โชคชัยแต่ท่าน
ใช่
ครับ
ต้องมีกล้องวงจรปิด
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคือ ที่สนโชคชัยนี่ไปติดให้ครับครับ
อ๋ออ๋อ ไปติดให้ไปติดให้ด้วย
ให้
ครับครับ
เออใช่ไปติดให้ด้วย
แต่แต่ในกรณีที่มีตัวเองมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วเนี่ย
ก็ดี
ใช่ครับถ้าเกิด
ที่สนโชคชัยเหมือนกัน
ที่อื่นก็ได้ครับสนที่อื่นก็ได้
ที่อื่นได้เลยนะ อ๋อที่อ๋ออื่น
อ๋อ
สนอื่น
ก็ได้
เลยฮะ
ได้ไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
อ๋อ
อ่าถ้า
อ่า
ตำรวจก็จะมาโหลดแอปใช่ครับใช่ครับ
ถ้ามีอยู่แล้วโอ้ ถ้าเกิดไม่มีก็ฝากบ้านไว้
ครับ
ฝากบ้านกับ
กับตำรวจธรรมดา
ครับ
ตำรวจ
นะฮะ
ครับครับ
นะคะ
แล้วก็ท่านก็ไปเที่ยวให้สำราญบานใจ
ครับ
เราไม่ต้องห่วงบ้านตำรวจตำรวจดูแลตัวเองได้
นะกลับมา เสียสละมากนะตำรวจ
ครับครับครับ
ใช่ช่วง
เหนื่อยมาก
ครับ
เทศกาลค่ะ
ทุกปี
ครับ
นะครับขอบคุณวันนี้
ครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ท่านรอง
ท่านรอง
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นะคะ
มาก
ท่าน
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
รองครับ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณอย่าง
ค่ะ
ครับ
มากเลยฮะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมานะคะด้วยเวลาเดิมหกโมงครึ่งวันนี้ลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า